ไม่กระโดด
ปลาคอน้อย นั่นปลากระโดด
แล้วก็เกิน
ปลาขาว
เอาคนนี้ไปตัวนึง
เอาแต่รัด มาฝั่งนี้ พลิกปากก่อน ไป
ปลาฟิวกับมันนี้ด้วย
โอ้ปลา นะ
เออ
นี่
มาใกล้
อันนี้คือหน่อยนี่
ดูนี่เดินหน้าไหมลูก
นะ อันนี้ตรงนี้ เดี๋ยวจุ่มไปตรงนี้ จุ่ม จัดไป
อ๋อ
ซ้ำ ต่อเนี่ย ไม่มี
นี่
เจอตะยึก โอ้ได้สองตัว
สองตัว ตัวคือ
โอ้โอ้ย โดดเก่งแค่
เดี๋ยวจะรุด ปามกระโดด
ตัวนี้กระโดดเก่ง
รัดนะ
ไป ตรงๆนะ ตรงร่อง
ไปปูดา
เลือกหินได้หินได้หินกลาง
อ่ะ โอ้นี่ไง
รอตัวนะ
ปลาขาวตัวหนึ่ง ปลาน้อย
เอาไปล่าง
ปลาขาวหนึ่งสอง
พับไปเรื่อยๆ
ตรงนี้แหละ เริ่มตัดทางฝั่งนี้
นี่
โอ้
โอ้
ปลาคอน้อย
คือ เดี๋ยวจะ
นี่
มาขนาดสาว ปลา
โอ้ ไปแล้ว
เอาแล้วตัว
ใช่ ขาว เฮ้ยอย่าไปเอาอย่าไปซื้อการไม่งั้นแม่นปลา ตามวางไว้สุดคู่เลยลูก
ค่ะ
อ้าววด ฮะ
โอ้ออกนอกมือแล้วออกแล้ว
ตรงนี้ มันไม่ชิดฝั่งเป็นยังไงเนี่ยจะออกได้
เป็นขาไปเลย
นี่ชิดทางนี้ เดินทางนี้เดินทางนี้เดินทางนี้เอาฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
ฮะ
เดินไปที่ไหน เดินไป ถุงมือเด้อแก๊สมุมปากคอเด้อ ไป ไปไปยกขึ้น เปล่า นี่
มีปลาอยู่ทางเดียว
อ่ะตั้งอีกทีหนึ่ง มุมนี่แหละ มีที่ก่อน เข้าไป ไม่มี ไปขึ้น นี่ตรงนี้ตรงนี้ ทางขึ้น
ดูดิ
โอ้ ลบ นี่
ปลาเล่นกันแล้ว อุ้ยลูกเบา
มาตรงนี้มาตรงนี้
ค่อยๆลูก ต้องนอน นอนกับใจเย็น
ติด แค่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดินเดี๋ยวมาอีก ดึงกลับไป อุ้ยติดหิน
เนี่ยนะเดิน
โอ้ ปลาขาวตัวหนึ่ง
เราอยากเดิน
มาฝั่งนี้
ฮะ แม่ลูก ปลาคุยอ่ะ
เออ
มันข้ามไม่ได้ก็คือหิน ได้
ขาว
เอาตัว เอาตัวหน่อย
คัน นี่ ครับ เดี๋ยวมุมนี้ เริ่มหนาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มหนาวแล้ว
ตื่นหนาวแล้ว
ดึงเส้นดึงไปแล้ว ดึงไปเลย ดึงเส้นเลยดึงไป โอ้โหไม่มีเลย ไปเดินไป มา เปลี่ยนทิศทาง ตรงนี้
แล้วน้ำมันตาม
ก็ที่ขามันเสมอดีเนาะขา ฝั่งมันเสมอ เข้าไป
เออจ๋าตัวหนึ่ง
ดึงเส้นเส้น ได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นธรรมดาครับ ครับ ตรงนี้ ไม่มี ที่น้ำแรง อาจจะโอเคอยู่
นี่ นี่แหละ
มันสักสองเสียง โอ้ยหิน นี่ปลาขาว นี่ เอาไปอีก โอ้ทิ้งเลย เดี๋ยว ไป หยุดหยุดหยุด มาทางนี้มาทางนี้
เหนื่อยดิลูก เหนื่อยแล้ว
มา
ให้ดีจะโป้สิ
ปลาขาวสองตัว ปลาขาว ดึงดึงดึง มีไหม ไม่มี หิน ไม่มีสาระที่ เอ้ย ตอนหากันไปขึ้นทางนี้มาขึ้นทางนี้ นี่ฝนนี่เลย เดี๋ยวต้นไม้ขึ้น เออ ดึงดึงดึง
ตัวอย่างนั้น ใครจะยืนตัวอย่างนั้น โอ้ย
นี่ไม่ได้หรอก อันตรายเราต้องตอน เจอกระถินบ้านครับ ได้ปลาแล้วก็เก็บผัก เอาไปตำน้ำพริกปลาสด จิ้มผักกระถินบ้านนี่อ่ะ ค่ำแล้วค่ำแล้ว
กลับบ้านแล้ว ตัวจะกลับบ้านแล้ว
ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อตะวันก็ตกดินแล้วครับ ชมบรรยากาศช่วงค่ำๆเด้อครับเด้อเนี่ยตะวันตกดินแล้ว เดี๋ยวจะให้ไปดูผลงานวันนี้ครับ นี่ผลงานวันนี้ครับ วันนี้ได้หลายกว่าคลิปที่ผ่านมาครับเนี่ย เพราะว่าน้ำมันไหลแรงปลาก็ เริ่มมารวมตัวกันครับ โอเคตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับทีมงานทศพลคนภูเขาด้วยเด้อพี่น้องเด้อ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย